ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าตัวตนที่เป็นความลับของโจสิง วินาทีนั้นเขาหลงลืมยามที่ได้พบกับสตรีนามว่าซีหลิงเหยาหวาไปจนหมดหลงลืมท่วงท่าที่สง่างามของสตรีผู้นั้นทั้งยังหลงลืมวินาทีที่เขาใจเต้นเพราะซีหลิงเหยาหวาไปด้วย ในยามนี้เขาจดจำได้แต่เพียงคำพูดที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจและเต็มไปด้วยความสุขของเฟิ่งชิงเฉิน เฟิ่งชิงเฉินหาได้คิดเล็กคิดน้อยเช่นตงหลิงจือลั่วไม่เมื่อพูดสั่งความจนจบนางก็รีบเก็บของเดินจากไปในทันที ยามที่ตงหลิงจือลั่วกำลังเอ่ยปากเพื่อที่จะรั้งนางเอาไว้นั้นกลับหาเหตุผลที่จะมารั้งนางไว้มิได้เลยแม้แต่น้อย จึงได้แต่จ้องมองแผ่นหลังที่เดินหายลับตาไปของเฟิ่งชิงเฉินแทนพร้อมกับกล่าวปลอบใจกับตนเองว่า ไม่เป็นไรอีกสามวันเดี๋ยวนางก็มาหาเขาแล้ว ตงหลิงจือลั่วรู้ดีว่าเฟิ่งชิงเฉินหาได้คู่ควรกับเขาไม่แต่เขากลับคิดถึงช่วงเวลาที่ชวนให้อบอุ่นหัวใจเหล่านั้นคิดถึงความรู้สึกธรรมดาที่เขาควรจะได้รับและสัมผัสมัน เมื่อเห็นแผ่นหลังที่หายลับตาไปของเฟิ่งชิงเฉินแล้วนั้นตงหลิงจือลั่วก็พลันจับข้อมือข้างซ้ายของตนเองพร้อมกับใช้นิ้วเขี่ยไปมาที่บาดแผลของตนในหัวพลางนึกไปถึงแผนการมากมายที่จะสามารถทำให้แต่งเฟิ่งชิงเฉินขึ้นมาเป็นพระชายารองให้ได้ เขามีพระชายาเอกหนึ่งนางพระชายารองอีกสามนางหากได้พระชายารองอีกหนึ่งนางเพื่อมาเติมเต็มหัวใจของเขาคงจะดีไม่น้อย ตงหลิงจือลั่วพลันหลับตาลงพร้อมทั้งนึกถึงอุปสรรคในการที่เขาจะแต่งเฟิ่งชิงเฉินเข้ามาเป็นพระชายารองพร้อมทั้งนึกหาหนทางวิธีแก้ไขมัน แม้ว่าเฟิ่งชิงเฉินจะเอ่ยปฏิเสธไปแล้วแต่เขาก็ยังมิวางใจเท่าใดนัก หากเขาต้องการจะแต่งเฟิ่งชิงเฉินก็จะต้องเป็นของเขา เมื่อกลับมาถึงจวนด้วยสภาพที่มิได้บุบสลายไปที่ใดแล้วนั้น ทั้งอวีเหวินหยวนฮั่วและโจสิงเองก็หาได้เอ่ยถามเรื่องที่ไปวังของลั่วอ๋องในวันนี้ไม่พลางพูดออกมาด้วยความดีใจพร้อมกล่าวว่าต้องกินอาหารมื้อใหญ่เพื่อต้อนรับเฟิ่งชิงเฉินเฟิ่งชิงเฉินจึงได้แต่ต้องเลยตามเลยเช่นนี้ เมื่อกลับมาถึงจวนด้วยสภาพที่มิได้บุบสลายไปที่ใดแล้วนั้นทั้งอวีเหวินหยวนฮั่วและโจสิงเองก็หาได้เอ่ยถามเรื่องที่ไปวังของลั่วอ๋องในวันนี้ไม่พลางพูดออกมาด้วยความดีใจพร้อมกล่าวว่าต้องกินอาหารมื้อเพื่อต้อนรับเฟิ่งชิงเฉินเฟิ่งชิงเฉินจึงได้แต่ต้องเลยตามเลยเช่นนี้ มิรู้ว่าอวีเหยวหยวนห้วนไปไปนำสุนรายมาจากที่ใดพลางดึงรั้งให้เฟิ่งชิงเฉินดื่มเป็นเพื่อนเขาด้วย เมื่อเฟิ่งชิงเฉินมิอาจปฏิเสธได้นั้น นางจึงได้แต่จำใจนั่งดื่มเป็นเพื่อนเขาแทน นับว่าโชคดีที่นางเองก็คอแข็งเช่นกัน ท้ายที่สุดว่าอวีเหยวฮั่วก็ดื่มจนเมามายไปเสียแล้ว เมื่อเห็นเขามีสภาพเช่นนั้นตัวเองก็ส่างขึ้นมาในทันที นี่คงเป็นความเจ็บปวดของหมอกระมังแม้แต่ร่ำสุราก็มิอาจดื่มมากๆได้กลัวว่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินอันใดเข้ามาหากนางดื่มมากไป ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตนเองอีก เมื่อเมามายแล้ว อวีเหวินหยวนฮั่วก็ทำตัวเสมือนเด็กน้อยยิ่งนักพลางดึงเฟิ่งชิงเฉินเอาไว้พูดคุยด้วยไม่หยุดพลางพล่ามออกมาว่าเขานำทัพออกไปรบนอกด่านลำบากเพียงใดเขาต้องแบกรับภาระตระกูลอวีเหวินเพียงผู้เดียว พวกขุนนางในราชวังก็ดีแต่ถือผู้การตรวจงานเท่านั้นจะไปรับรู้ผลกระทบที่กองทัพต้องพบเจอได้อย่างไรบางครากองทัพของเขาต้องกินไม่อิ่มสวมใส่อาภรณ์ที่ไม่อบอุ่นยามเหม็นตรีดูก็ได้แต่ต้องสวมใส่เสื้อเพียงตัวเดียวพร้อมกับถ้วยข้าวต้มที่กินไม่อิ่มอีกหนึ่งชาม ทหารที่ได้รับบาดเจ็บในยามออกรบก็หาได้รับการรักษาทันท่วงทีไม่แม้แต่ทหารที่พิการเพราะบาดแผลยามออกรบก็ยังไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้อีก เฟิ่งชิงเฉินเจ้าว่านี่มันเรื่องอะไรกันพวกเขาเอาแต่อยู่ในคอกหากแต่พวกข้ากลับต้องอยู่ด้านนอกทั้งยังต้องอยู่แบบอดๆอยากๆเพื่ออปกป้องแว่นแคว้นสุดท้ายเล่า พวกเราได้แต่ส่ายหัวหลั่งน้ำตาอยู่กลางแดดเพื่อแลกกับชีวิตผู้คนที่อยู่ในแคว้นตงหลิงให้ได้มีชีวิตอย่างสงบสุขอีกทั้งยังมิได้รับเกียรติอันใดกลับมาอีกแม้แต่ชีวิตของตนเองก็ยังไม่มีสิ่งใดรับรองว่าตนเองจะมีชีวิตอยู่ได้นานเท่าใดเมื่อพูดถึงตรงนี้อวีเหวินหยวนฮั่วก็ค่อยๆร่ำให้ออกมา เฟิ่งชิงเฉินที่ข้ากลับมาในครานี้ข้าสามารถได้รับการแต่งตั้งแม้ว่าในใจของข้าก็ต้องการเลื่อนขั้นเช่นกันเมื่อคิดมาถึงตรงนี้ข้าก็พลันรู้สึกว่าตนเองสมควรจะทำให้เหล่าทหารในกองทัพได้เบี้ยเลี้ยงที่เพิ่มมากขึ้นมาบ้างให้พวกเขาได้รับอะไรบ้างให้สมกับสิ่งที่พวกเขาลงแรงไปแต่ผลลัพธ์เล่า องคจักรพรรดิเอาแต่ริษยาข้าขังข้าเอาไว้แต่ในคอกเช่นนี้ฝ่าบาทมิยอมให้ข้าออกไปสู้รบทั้งยังเกรงกลัวว่าวาสนาของข้าจะสูงส่งไปมากกว่าเขา ฮ่าฮ่าฮ่าเฟิ่งชิงเฉินเจ้าว่ามันเป็นเรื่องเช่นไรกันองค์จักรพรรดิมิได้วิตกกังวลถึงทหารที่บาดเจ็บและพิการเสียด้วยซ้ำแต่พระองค์มาเกรงกลัวแม่ทัพเช่นข้าแทน อวีเหวินหยวนฮั่วเจ้าอย่าได้เอ่ยขึ้นมามั่วซั่วเช่นนี้เฟิ่งชิงเฉินตกใจเสียจนหัวใจแทบจะตกไปอยู่ที่ตาตุ่มพลางรีบร้อนส่งสายตาให้โจสิงเพื่อให้เขารีบร้อนเข้ามาช่วยปิดปากอวีเหวินหยวนฮั่ว แม้ว่าที่นี่จะมิได้มีผู้ใดสนใจคำพูดของเขาแต่หากมีผู้ใดได้ยินเขาย่อมต้องตกตายไปเป็นร้อยครั้งแน่ อวีเหวินหยวนฮั่วพลันเอนตัวไปพิงกับไหล่ของเฟิ่งชิงเฉินไม่ว่าโจสิงจะดึงออกมาเช่นไรเขาก็ไม่ยอมปล่อย โชคดีที่เฟิ่งชิงเฉินหาได้เป็นสตรีที่อ่อนแอไม่มีเช่นนั้นคงจะโดนท่านแม่ทัพผู้นี้ทับนางจนตายเป็นแน่ เฟิ่งชิงเฉินข้าลำบากข้าลำบากจริงๆเลยกองทัพที่มีทหารอยู่สามแสนนายแต่ได้รับการจัดการกองเสบียงและอาวุธให้เพียงสามหมื่นนายเท่านั้น แม้แต่กองเสบียงหนึ่งปีก็ไม่พอแล้วถังยังไม่พอใช้เพียงเดือนเดียวด้วยของเพียงเท่านี้จักให้ข้าไปมีหน้าพบกับเพื่อร่วมเป็นร่วมตายในสนามรบเช่นพวกเขาได้อย่างไร เจ้าคิดว่าข้าสมควรไปพบหน้าพวกเขาหรือ แม้ว่าในยามปกติอวีเหวยหวินฮั่วจะมีท่าทีที่น่าเกรงขามแต่เมื่อได้มาเห็นสภาพของเขาในยามนี้ก็พลันลบภาพที่ดูดีเช่นนั้นออกจนหมดที่แท้ท่านแม่ทัพก็เหมือนกับคนทั่วไปก็มีปานพลางกอดเฟิ่งชิงเฉินร่ำให้ระบายความกดดันและเรื่องที่ตนเองไร้อำนาจออกมาจนหมด ผลกระทบที่กองทัพต้องพบเจอนั้นมิต้องเอ่ยถึงว่าตระกูลอวีเหวินยากจนเลยแม้มีเงินก็ไม่รู้จะพอค้ำจุนให้กับกองทัพได้มากเพียงใด วิธีนี้โหดเหี้ยมยิ่งนัก หากไม่มีเงินทหารที่อยู่ในมือของอวีเหวินหยวนหัวจะฟังอยู่หรือไม่ เฟิ่งชิงเฉินเจ้าว่าข้าควรทำเช่นไรดีอาหารสำหรับนายทหารทั้ง สองแสนเจ็ดหมื่น นายความกดดันที่ตกมาอยู่บนตัวข้า แม้หลับตาข้าก็ยังนึกภาพที่พวกเขาต้องอดหลับอดนอนอยู่กันอย่างอดอดอยากอยากได้แม้ลืมตาขึ้นมา ก็เห็นแต่สายตาที่เต็มไปด้วยความเชื่อใจของพวกเขาเฟิ่งชิงเฉินเจ้าต้องช่วยข้าเจ้าที่เฉลียวฉลาดเช่นนี้เจ้าต้องช่วยข้ารู้หรือไม่ อวีเหวินหยวนหัวเอ่ยขอร้องออกมาอย่างช่วยไม่ได้ บุรุษที่ดื้อรั้นโดนบีบบังคับให้มีสภาพเช่นนี้ได้ฝ่าบาทช่างมีความสามารถเสียจริง เฟิ่งชิงเฉินพลันมองออกไปด้านนอกพร้อมกับเหม่อมองไปยังดวงจันทร์ที่อยู่บนฟากฟ้า ช่วยนางจะช่วยได้อย่างไร เฟิ่งชิงเฉินพลันถอนหายใจออกมาด้วยความหนักใจพลางช่วยกันกับโจสิงงอลากร่างที่ไร้เรี่ยวแรงของอวีเหวินหยวนหัวให้เข้าไปที่เรือนรับรองจวนเฟิ่งหลังจากจัดการกับคนเมาเสร็จแล้วนั้นทั้งสองคนเหนื่อยล้ายิ่งนัก พี่สาวท่านจะช่วยเขาหรือไม่เมื่อโจสิงออกมานั้นก็พลันกล่าวถึงปัญหาขึ้นมาในทันที แม้แต่บันทิตยังไม่อาจทำสำเร็จได้ภายในสามปีแต่อำนาจในทางการทหารนั้นไม่เหมือนกันแม่ทัพที่มีอำนาจในทางการทหารนั้นอย่างไรต้องเป็นหนามหยอกหัวใจขององค์จักรพรรดิอย่างแน่นอน ที่พวกเขามิกล้าทำอันใดกับตระกูลอวีเหวินในช่วงไม่กี่ปีมานี้ นั่นเป็นเพราะฝ่าบาทยังต้องการใช้งานตระกูลอวีเหวินอยู่แต่ในยามนี้เล่า ในเมื่อแคว้นทั้งสี่เริ่มมีความปรองดองต่อกันแล้ว อีกทั้งแคว้นทั้งเก้ายังมีเส้นทางการค้าที่เชื่อมต่อกันความเป็นอยู่ของอวีเหวินหยวนหัวในยามนี้ก็ไร้ค่าไปในทันที ยามที่หมดประโยชน์แล้วก็ต้องกำจัดทิ้งเหมือนเมื่อใดที่ยิงนกก็เก็บธนูไว้ไม่ใช้อีกเมื่อได้กระต่ายก็เอาไปให้สุนัขล่าเนื้อมาฆ่ากิน องค์จักรพรรดิย่อมไม่คิดอ่อนข้อให้กับอวีเหวินหยวนหัวเป็นแน่ทั้งยังมิยอมให้อำนาจในแว่นแคว้นที่มีอยู่หนึ่งในสามตกไปอยู่ในมือของเขาอีกด้วย ช่วยไม่มีผู้ใดช่วยอวีเหวินหยวนหัวได้หรอก นี่หาใช่เรื่องการเงินเพียงอย่างเดียวไม่ เฟิ่งชิงเฉินพลันมองไปที่โจสิงด้วยรอยยิ้มโจสิงเจ้าคิดว่าข้าจักไปช่วยอะไรเขาได้หรือ นางเป็นหมอหาใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรบไม่ทั้งยังมิใช่พ่อค้าและยังมิใช่ขุนนางอีก แต่ว่าท่านแม่ทัพนำความมาระบายกับท่านขอร้องท่านเช่นนี้มิใช่เพราะเขาเชื่อว่าท่านจะสามารถช่วยเขาได้งั้นหรือมิรู้ว่าเหตุใดโจสิงพลันรู้สึกว่าเฟิ่งชิงเฉินมีความสามารถยิ่งนักทั่วร่างของนาง เต็มไปด้วยความลับมากมายที่รอให้เปิดค้น ท่านแม่ทัพอวีเหวินมาหมายถึงได้เอ่ยออกมาเช่นนี้เกรงว่าเรื่องนี้คงจะติดอยู่ในใจของเขามานานแล้วกระมังเมื่อมันอึดอันอยู่ภายในใจยามที่ร่ำสุราจึงได้เผลอระบายความในใจออกมาจนหมดเช่นนี้เขาคงต้องการหาใครสักคนมารับฟังเฟิ่งชิงเฉินพลันก้าวเดินไปด้านหน้าเมื่อคิดอะไรได้ก็พลันหยุดชะงักลง โจสิงเจ้าอย่าได้คิดมากไปเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้เจ้าก็ทำเป็นว่ามิเคยเกิดเรื่องอันใดขึ้นแล้วกันข้ามิอยากให้วันพรุ่งมีข่าวลือแปลกๆอันใดกระจายออกไป สำหรับโจสิงแล้วนั้นเรื่องเล็กๆนางยังพอเชื่อใจเขาได้หากแต่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านี้และก็นางมิอาจรับความเสี่ยงนั้นไว้ได้เช่นกัน ตัวตนของโจสิงนั้นเป็นความลับอีกทั้งผู้ที่มีความลับนั้นย่อมเป็นบุคคลอันตราย วางใจได้ข้าจะไม่ทำให้ท่านต้องเสียใจโจสิงกล่าวคำสัญญาออกมา ข้าจะจำคำพูดของเจ้าเอาไว้ เฟิ่งชิงเฉินจึงก้าวเดินออกไปในทันทีแสงจันทร์พลันสาดส่องไปที่ทั่วร่างของเฟิ่งชิงเฉินยามที่โจสิงส่งนางจนลับสายตาไปแล้วนั้นเมื่อกำลังจะหันกายจากไปก็พลันพบว่ามีคนผู้หนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเสียแล้ว ท่านแม่ทัพอวีเหวิน ท่านมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อใดกันโจสิงตกใจเสียจนก้าวถอยหลังไปในทันที บุรุษผู้นี้ราวกับผีสางก็ไม่ปานมิใช่ว่าเขามามาอยู่ภายในห้องหรือเหตุใดถึงมิได้กลิ่นเหล้าจากเขาแล้วเล่ หาตอนที่เจ้ามองเฟื่องชิงเฉินใจเลื่อนเจือนอย่างไรเล่าอวีเหวินหยวนหัวพลันมองโจสิงด้วยแววตาสำรวจเสมือนกับว่าต้องการมองให้ทะลุปรุโปร่งทุกอย่างโจสิงแท้จริงแล้วเจ้าเป็นผู้ใดกันแน่ ท่านที่แซงทำเป็นเมาไมาวยาวายในคืนนี้ก็เพื่อต้องการลองเชิงข้างั้นหรือโจสิงลองเชิงกลับ เจ้าเป็นผู้ใดอวีเหวินหยวนหัวพลันก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะโจมตีโจสิง โจสิงมิอาจอดทนต่อรังสีฆ่าฟันที่แผ่กระจายออกมาได้ จึงได้แต่แย้มยิ้มออกมาด้วยความขมขื่นท่านแม่ทัพอวีเหวินอย่าได้ทำให้ข้าตกใจตัวตนของข้าในยามนี้ไม่อาจพูดขึ้นมาได้แต่ข้ารับปากว่าข้าหาได้มีจุดประสงค์ร้ายไม่ อย่างน้อยเขาก็มิได้มีจุดประสงค์ร้ายต่อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเจ้าฉลาดถึงเพียงนี้ช่วยข้าหน่อย เจ้าไม่ใช่ชาวตงหลิงด้วยความที่เป็นแม่ทัพเขาจึงความรู้สึกไวต่อสิ่งเหล่านี้มาก เขากังวลว่าโจสิงจะเป็นสายลับแต่ท่าทางของโจสิงกลับไม่เหมือนนัก โจสิงพยักหน้าข้าไม่ใช่ชาวตงหลิงแต่แม่ทัพอวีเหวินโปรดวางใจข้าไม่ได้มีความคิดเป็นอื่นต่อตงหลิงและไม่ใช่สายลับด้วยหากข้าเป็นสายลับจริงข้าย่อมไม่มาอยู่ที่จวนเฟิ่งแน่อวีเหวินหยวนหัวมองโจสิงอย่างประเมินเมื่อเห็นใบหน้ากระจ่างของโจสิงเขาก็พยักหน้าเฟิ่งชิงเฉินเชื่อในตัวเจ้าข้าจะเชื่อเจ้าสักครั้งอวีเหวินหยวนหัวเชื่อว่าเฟิ่งชิงเฉินที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาจะไม่มีทางเลี้ยงคนเนรคุณไว้ข้างกายแน่ แล้วท่านเล่าแม่ทัพวิหวีนวันนี้ยามท่านดื่มสุราและแซงเมาท่านมีจุดประสงค์อันใดกันท่านคิดว่าชิงเฉินสามารถช่วยท่านได้จริงๆหรือชายทั้งสองล้วนต้องการปกป้องเฟิ่งชิงเฉิน แต่กลับระแวงซึ่งกันและกัน เรื่องของข้าไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าอวีเหวินหยวนหัวตอบแม้ว่าเขาจะเชื่อในตัวโจสิงแต่เขาก็ไม่ชอบโจสิงนักเขาจึงหันหลังและเดินจากไปด้วยท่าทางไม่อยากเสวนาด้วย โจสิงรีบเข้ามาขวางจะไม่เกี่ยวกับข้าได้อย่างไรท่านไม่รู้หรือว่าหากทำเรื่องนี้ได้ไม่ดีจะทำให้ชิงเฉินถูกฝ่าบาทเกลียดชังท่านกำลังทำให้นางตกอยู่ในอันตราย ชิงเฉินอะไรกันไม่เรียกว่าท่านพี่แล้วหรืออวีเหวินหยวนหัวตอบกลับอย่างกวนโมโห อ้าปากหุบปากก็ท่านพี่พี่ใช้ความเป็นน้องชายอยู่ข้างกายเฟิ่งชิงเฉินช่างเป็นเรื่องน่ารำคาญยิ่งนัก โจสิงหันหน้าหนีและพูดอย่างตรงไปตรงมานี่เป็นเรื่องของข้าไม่เกี่ยวกับท่าน เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเฟิ่งชิงเฉินล้วนเกี่ยวกับข้าโจสิงเจ้าไม่คู่ควรกับนางอย่าได้หลงทะนงตนไปอวีเหวินหยวนหัวเตือน ข้าไม่คู่ควรแล้วท่านคู่ควรหรือโจสิงไม่ต้องการแสดงความอ่อนแอบนตัวของเขามีกลิ่นอายสูงสักอย่างที่คนธรรมดาไม่มี โจสิงไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ตามในสายตาของข้าเฟิ่งชิงเฉินเป็นเพียงเพื่อนเท่านั้น เขารู้อยู่แล้วว่าเฟิ่งชิงเฉินเป็นคนขององค์ชายเก้า วันนี้ที่เขาแซงทำเป็นเมาจากการดื่มสุราเพียงแต่แค่อยากจะยืมปากของเฟิ่งชิงเฉินได้เข้าใจสถานการณ์ของเขาตราบใดที่องค์ชายเก้ายื่นมือมาช่วยเหลือเขาอวีเหวินหยวนหัวก็จะนับว่าเขาเป็นเจ้านายนับจากนี้ไป อวีเหวินหยวนหัวไม่เคยคิดว่าเฟิ่งชิงเฉินจะสามารถช่วยเขาได้คนทั้งราชวงศ์ตงหลิงที่สามารถช่วยเขาได้มีเพียงหยิบมือเดียวและผู้ที่เขาเลือกร่วมมือด้วยก็คือองค์ชายเก้า แน่นอนว่าถ้าองค์ชายเก้าไม่ได้มีความสามารถเช่นนี้ย่อมไม่สมควรได้รับการยกย่องเป็นนาย ชีวิตคนสามแสนคนเขาไม่มีทางรับผิดชอบได้ อวีเหวินหยวนหัวสาวเท้าก้าวออกไป ภายใต้แสงจันทร์โจสิงยืนอยู่ตรงนั้นมองดูอวีเหวินหยวนหัวกลับไปที่ห้องของเขาพลางส่ายหัวแล้วหมุนตัวกลับไปที่ห้องของตัวเอง แต่ละคนไม่ธรรมดาเลยจริงๆเดินดูหมดแล้วยังจะดูต่อหรือไม่หลานจิวชิงเดินออกมาจากความมืดเดินไปหาเฟิ่งชิงเฉินซึ่งซ่อนตัวอยู่ในความมืดด้วยรอยยิ้มชื่นชมภายใต้หน้ากากเงิน เฟิ่งชิงเฉินผู้นี้นับว่ามีสมองอยู่บ้างนางไม่ได้ไว้ใจคนไปทั่ว เจ้าว่าเหตุใดคนรอบกายข้าแต่ละคนล้วนไม่ธรรมดาเอาเสียเลย เฟิ่งชิงเฉินไม่แปลกใจกับการปรากฏตัวของหลานจิวชิง นางเคยเขาตั้งนานแล้วหลานจิวชิงไม่ได้ซ่อนตัวจากเธอ เจ้าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดเข้าหากันผู้คนก็ถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มตามนี้เช่นกัน มีเหตุผลข้าไม่สนว่าพวกเขาจะธรรมดาหรือไม่เพียงแค่พวกเขาไม่มีใจคิดทำร้ายข้าก็พอแล้วเฟิ่งชิงเฉินพยักหน้าอย่างแรง ไม่ว่าจะเป็นอวีเหวินหยวนหัวหรือโจสิงทั้งคู่ล้วนใช้วิธีของตัวเองเพื่อปกป้องนาง เมื่อคิดได้เฟิ่งชิงเฉินก็คร้านจะคิดอีกจึงนึกขึ้นได้ว่าชายตรงหน้ามาทำอะไรที่นี่อีก เจ้ามาที่นี่อีกทำไมบาดเจ็บหรือ หลานจิ๋วชิงรู้สึกเซ็งจนแทบกระอักเลือดเขาดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บทุกๆสองสามวันหรืออย่างไรการมาหานางจะต้องบาดเจ็บทุกครั้งไปงั้นหรือ เจ้าไม่ได้บาดเจ็บแล้วมาหาข้าทำไมหลานจิ๋วชิงหากไม่มีอะไรก็อย่ามารบกวนข้าข้าไม่มีเวลามาเล่นกับเจ้าเฟิ่งชิงเฉินหน้าบึ้งลงทันทีและปฏิเสธอย่างเคร่งขรึม หลานจิ๋วชิงเป็นคนในยุทธภพ นางเป็นผู้หญิงที่ไม่ยึดติดกับศีลธรรมทางโลกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหลานจิ๋วชิงจะดูหมิ่นและลวนลามนางโดยพลการ ที่สำคัญที่สุด นางไม่มีความคิดเป็นอื่นเกี่ยวกับหลานจิ๋วชิง ในสายตาของหลานจิ๋วชิงมีประกายผิดหวังเกิดขึ้นจากนั้นเขาก็รีบเก็บไปแล้วพูดด้วยใบหน้าที่ว่างเปล่าเฟิ่งชิงเฉินข้าเคยช่วยเจ้ามาแล้วครั้งหนึ่งเจ้าเป็นหนี้บุญคุณข้า เจ้าต้องการให้ข้าชดใช้บุญคุณตกลงข้าจำได้ว่าเจ้าต้องการให้ข้าไปช่วยใครสักคนให้เจ้าช่วยใครหรือเฟิ่งชิงเฉินรู้ว่าหลานจิวชิงหมายถึงครั้งที่เขาช่วยนางระหว่างทางไปที่พระราชวัง เมื่อพูดถึงเรื่องสำคัญสีหน้าของเฟิ่งชิงเฉินจึงดีขึ้นมาก เพียงแค่ที่หลานจิวชิงไม่ทำอะไรแปลกๆกับนางก็พอแล้ว หลานจิวชิงส่ายหน้าข้าไม่ได้ต้องการให้เจ้าช่วยใครข้าต้องการยืมอะไรบางอย่างจากเจ้า แสงจันทร์สาดส่องลงบนหน้ากากสีเงินทั้งตัวของหลานจิวชิงดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยชั้นของแสงเย็น ยิ่งทำให้ระยะห่างระหว่างคนทั้งสองห่างกันยิ่งขึ้น ยืมอะไรเฟิ่งชิงเฉินแอบโล่งใจนี่ง่ายกว่าการช่วยชีวิตคนอยู่แล้ว ขอยืมอาวุธที่เจ้าเคยใช้ฆ่าคนในพระราชวังหน่อย อะไรนะเฟิ่งชิงเฉินเบิกตากว้างแล้วก้าวถอยหลังจนกระทั่งชนกับกำแพงจึงได้สติขึ้นเจ้า เจ้าเห็นอย่างนั้นหรือ นางไม่ได้สังเกตเลยว่ามีใครบางคนอยู่ในความมืดด้วย เฟิ่งชิงเฉินรู้สึกหงุดหงิดมาก หลานจิ๋วชิงพยักหน้า มีใครอีกนอกจากเจ้าแล้วยังมีใครที่คอยเฝ้าดูข้าอยู่อีกหรือไม่เฟิ่งชิงเฉินเอามือของนางไพล่หลังและเปิดกล่องเครื่องมือแพทย์อัจฉริยะอย่างเงียบเชียบและพร้อมที่จะดึงของงอข้างในออกมา ฆ่าเขาฆ่าคนที่รู้ความลับของนาง หลานจิวชิงอย่าได้โทษข้าเลยข้าไม่ได้อยากฆ่าเจ้าเจ้าเป็นคนมายุ่งกับข้าก่อนข้าเพียงปกป้องตัวเองเท่านั้น มีของตกอยู่ในมือของเฟิ่งชิงเฉินอย่างเงียบๆการเคลื่อนไหวเงียบเชียบนั้นไม่ได้พ้นไปจากสายตาของหลานจิวชิงเลยเมื่อเฟิ่งชิงเฉินกำลังจะเปิดฉากหลานจิวชิงก็ยิ้มเยาะพลางก้าวไปข้างหน้าและกักตัวเฟิ่งชิงเฉินไว้ระหว่างตัวเขาและกำแพง การกระทำนั้นรวดเร็วมากจนเฟิ่งชิงเฉินตอบโต้ไม่ทัน เฟิ่งชิงเฉินอย่ามาเล่นตลกกับข้ารัศมีอาฆาตแผ่ซ่านออกมาจากหลานจิวชิง เจ้ามันน่ารังเกียจเฟิ่งชิงเฉินขยับไม่ได้ นางทำได้เพียงจ้องมองหลานจิวชิงและเก็บมันไว้เงียบๆชายผู้นี้เป็นตัวปัญหาเป็นการดีกว่าถ้าจะหลีกหนีจากตัวปัญหานี้ เฟิ่งชิงเฉินเจ้าอย่าปิดบัง ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากข้ามือซ้ายของเขาเท้าผนังในขณะที่มือขวาของเขาจับเอวของเฟิ่งชิงเฉินไว้ ปล่อยเฟิ่งชิงเฉินรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติร่างเล็กของนางลงมืออย่างรวดเร็วศอกกระแทกซี่โครงของหลานจิวชิง เยี่ยมยอดแต่น่าเสียดายที่เจ้าพบข้าในวันนี้หลานจิวชิงยกเท้าขวาของเขาขึ้นกระแทกมือของเฟิ่งชิงเฉินกลับ พลักเฟิ่งชิงเฉินเซไปกระแทกกำแพงแต่หลานจิวชิงยังไม่ยอมลดละและโถมตัวเข้ามาจุดมุ่งหมายเล็งไปที่มือของเฟิ่งชิงเฉินที่อยู่ระหว่างคนทั้งสอง ไม่นะมือของข้า ใบหน้าของเฟิ่งชิงเฉินซีรีลงดวงตาของนางเต็มไปด้วยความหวาดกลัวนางรีบชักมือของนางกลับแต่ก็สายเกินไป นางไม่กล้าตะโกนออกมา นางรู้ว่าหากนางตะโกนออกมา นางจะปลุกโจสิงหวังจินหลิงและอวีเหวินหยวนหัวแล้วนางจะไม่ใช่คนเดียวที่จะลำบาก ปล่อยเจ้าก็ได้ หลานจิวชิงเปลี่ยนทิศทางและกระแทกตัวนางเข้ากับกำแพงด้านหลัง พลากเฟิ่งชิงเฉินมั่นใจได้ว่าขาของหลานจิวชิงต้องช้ำแน่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ